ฮัลโหล มาครับ
มาบ้าง
ก็วันนี้มาสอน
เหี้ยของจริง
โหลด Nox เพื่อเล่นเกม Rov กันนะครับ ก็ให้พิมพ์คำว่า Nox Android ก็ได้ ปับเข้ามาครับ แล้วก็ไปที่เว็บที่มีชื่อว่า bignox.com นะครับ ก็คลิกเข้าไปครับ จากนั้นให้เรากดเนี่ยครับ ดาวน์โหลดเวอร์ชัน 3.8.0.5 ครับ กดมา ฟื้นมันก็จะเด้งลงมาข้างล่างนะครับ โหลด แล้วถ้าเราโหลดเสร็จนะครับ ให้เราเข้าไปที่ แสดงในโฟลเดอร์ครับ แล้วก็หาชื่อเนี่ย ถ้าโหลดเสร็จมันจะเป็นชื่อตามนั้นนะครับ ก็สมมุติว่าเราโหลดเสร็จเลยแล้วกัน เราก็จะได้มาเป็นเนี้ยครับ Nox Setup เวอร์ชัน 3.8.0.5 DL LNTL ให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปครับ จากนั้นให้เรากดคำว่า install ครับ แล้วก็รอนะครับ รอให้มันลงเสร็จ เฮ้ยใกล้เสร็จแล้ว 70% แล้วครับ ก็ถ้าลงเสร็จก็เดี๋ยวจะมาสอนโหลด กับการตั้งปุ่ม เพื่อที่จะเล่น บนคอมนะครับ อ้าว
ไม่เจอหรอกไอ้เหี้ยด่านนี้
ตึ๊ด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  นี่ครับ พอเราลงเสร็จเราก็จะได้2ตัวนี้มาครับ นี่ครับ Nox กับ Multi Drive ครับ แล้วพอเราลงเสร็จแล้วให้เรากด Start แล้วมันก็จะเด้งเข้าหน้า จอโปรแกรมเลยครับ รอสักครู่นะครับ มาแล้ว นี่คือแนะนำครับหน้าแนะนำ เดี๋ยวผมขอเซตอันนี้ก่อนเลยแล้วกัน เพื่อให้มันใช้ CPU น้อยๆหน่อยให้เป็นระดับต่ำครับใช้แค่1กับหน่วยความจำอีก 1024 ก็บันทึกเก็บค่าแล้วก็รีสตาร์ทครับ แล้วก็รอมันโหลดใหม่ครับ นี่ครับโหลดใหม่ มาครับ คราวนี้ก็จะมาลงเกม Rov กันก็ให้เข้าไปที่ Play Store ครับ คราวนี้มาที่เพิ่มบัญชีครับ ใครที่ยัง ไม่มีบัญชีก็ให้สมัคร แล้วก็กรอกชื่อกรอกนามสกุล แล้วก็กดต่อไปครับ แต่ผมมีบัญชีแล้ว ผมก็จะใช้บัญชีของผมนะครับ ทึบ เดี๋ยวซ่อนนะซ่อน password นะ ปึ๊บเนี่ยแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับปั๊บ ก็เราก็กดตกลงครับ เสร็จแล้วครับ ปึ๊บ ไม่ต้องแจ้ง <laughs> ยอมรับนะครับ แล้วค้นหา พิมพ์คำว่า Rov ปึ๊บ กด enter หนึ่งทีก็ได้ครับ คราวนี้ก็เจอแล้วครับนี่ครับ เราก็คลิกเข้าไปแล้วก็กดติดตั้ง ยอมรับ โอเค รอครับรอ ชึบมาแล้ว 8% 10% ครับ ไม่นานเกินรอ ครับ ตอนนี้ก็กำลังติดตั้งอยู่ครับ แล้วเราก็ เปิดครับ ชื่อคราวนี้เข้านะครับ รอสักครู่นะครับ คุณ แล้วแต่เรานะครับว่าเราจะเลือก ล็อกอินเป็นตัวไหนครับ เดี๋ยวเสียงดัง นะครับแล้วแต่เราจะเลือกว่าเราจะล็อกอินไปไหนแต่ผมเลือกล็อกอิน Garena นะครับ พอลองชื่อเข้าใช้ใช่ไหมครับ แล้วกดเริ่มเกมครับ ทีนี้เราก็ดูครับว่าจะทำไงถึงจะควบคุมเกมมันได้ ก็เดี๋ยวจะสอนเซตปุ่มเลย เข้าไปที่โหมดปกติ แข่งกับบอทไป Solo Button โอ้ ง่ายไป ฟืบครับเพราะว่าได้เวลาไม่เยอะด้วยฟืบเร็วบัตเตอร์ไฟครับผม กดยืนยัน แล้วก็รอโหลดกัน นี่ครับ เปิดเสียงแล้ว คราวนี้แล้วเราจะเล่นไงนะ เดี๋ยว ทีนี้เราจะเล่นยังไงครับเฮ้ย วิ่งไงวะ
ไอ้เหี้ย
เราก็ต้องใช้เมาส์กด
กูนึกว่ากูลืมกดนะเนี่ยกูไปดูเปเป้จบไป5 นาทีแล้วเนี่ย เข้ามามันยังไม่เลยอยู่
ให้เรามาที่แป้นพิมพ์นะครับ แล้วให้เลือกนะครับ ที่มันเป็นปุ่มคล้ายๆปุ่มของจอยให้เลือกขึ้นมาครับแล้วลากมาที่ตรงนี้ ปึ๊บ แล้วก็ขยายหน่อย ปึ๊บแล้วก็กดบันทึกครับ อยากให้มัน มีความโปร่งใสหรือว่าหนาทึบเราโปร่งใสดีกว่าครับกดยืนยันปึ๊บ
ใครมันจะไปเล่นกูเล่นด่านธรรมดาไม่
จากนั้นเราก็กด A A ไปทางซ้าย
ซื้อคอม
W ขึ้นบน
แต่เขาเนี่ยเหี้ยได้ไปเลิกไปอ่านไป
ขวาไปทางขวา ลง S ลงล่างครับ ก็ได้แล้ว คราวนี้เราเซตปุ่มที่เราต้องการก็ได้ อันนี้ heal ก็ให้เป็นปุ่ม G skill ตรงนี้ก็ให้เป็นปุ่ม F อัพ skill แรกก็เป็น ให้ใช้ skill แรกก็เป็น Q skill 2เป็น E skill 3เป็น R ซื้อของก็ เป็น B ครับนะครับ อันนี้โจมตีก็ให้เป็น Space Bar ครับนะครับ แล้วก็กดเก็บบันทึกเหมือนเดิมครับ โปร่งใสครับ เดี๋ยวจะมาลองเล่นกันดู ครับนี่ skill นี้ แต่ถ้า skill นี้ผมแนะนำให้กดลากเมาส์เอาเลยครับ ง่ายกว่า ถ้า skill แรกก็ให้กด Q ได้ที่เราตั้งไว้นี่ นี่ space bar space bar สับ space bar อันนี้ผมลากเมาส์เอานะครับ skill 2 Q นี่ ulti เราตั้งไว้ตัว R ใช่ไหมครับ
ด่านเดิมที่คุ้นเคย
เดี๋ยวมาดูกันครับ ulti
ด่านเดิมที่คุ้นเคยไว้จ้ะ
นี่ครับ เห็นไหมครับ เล่นง่าย
เฮ้ยจ่าเหี้ยกูเพิ่มแรมมามันเปลี่ยนมันโหลด map เร็วมาก
โอเคครับ
เออเนี่ยกูเข้ามาถึงก่อนพวกมึงทุก map เลยนะเว้ยทุกด่านเลยนะเว้ย
ก็ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับ กด R อีกทีนึงก็ปาบเห็นไหม กด Space Bar ฟัน นี่ครับก็ได้ประมาณนี้ครับ
ไม่อะกูเข้ามาก่อนพวกมึงทุกด่านเลยอะ ตั้งแต่ด่านแรกเลยที่ไอ้เฟรมเล่นด่าน
คุณที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็
บอกว่าเพื่อมันไวขึ้นคอมกูอะ
แนะนำผมได้นะครับ ขอบคุณครับ